สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะพามาดูบรรยากาศการทำงานของทีมช่างอีกช่างหนึ่งนะคะ ที่ทำงานอยู่ใกล้ๆกับแม่น้องซันค่ะ อ่าก็จะเห็นเป็นช่างผู้หญิงนะคะ ส่วนใหญ่ ทั้งคนเดินปูนแล้วก็ทั้งช่างนะคะจะเป็นผู้หญิงค่ะ ที่จะแปลกนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการก่ออิฐค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นขั้นตอนการก่ออิฐบล็อกแบบนี้นะคะ เป็นการก่ออิฐบล็อกในแนวนอนค่ะ จะใช้ การผสมปูนก่ออิฐธรรมดานี่แหละค่ะ แต่ว่าจะวางอิฐบล็อก ในแนวนอนด้านข้างแบบนี้นะคะ
ลูกไม้มือไม้อ่อนนะอยากได้ขนม
การก่อก็จะมีการขึงเชือกเอ็นเหมือนกับการก่อ
หลังซื้อขนม
ในแนวตั้งค่ะ แต่ว่าที่เห็นก่อในแนวนอนแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเสริมความสูงของอิฐบล็อกนะคะ ในชั้นสุดท้ายให้หาถึง ขีดที่หาระยะหาตำแหน่งเอาไว้ค่ะ จะก่อแบบนี้เป็นบางช่องนะคะ เนื่องจากความสูงของคานที่ทางช่างเทเอาไว้นะคะ ความสูงไม่เท่ากันค่ะ ก็เลยใช้วิธีการก่ออิฐในแนว นอนแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ความสูงของอิฐบล็อกเสมอกันค่ะ แล้วก็จะวางอิฐนะคะ ต่อกันแบบนี้ค่ะ
ไปโรงพยาบาล มหาราชแล้ว
ความสูงของทั้งอิฐทั้งปูนนะคะก็ประมาณ
ก็ใส่ท่อแกหายใจลำบาก
สิบเซนติเมตรค่ะ
มารักษาแล้วพากลับบ้าน อยู่บ้านได้สองเดือน
ก่อไปทั้งหมดหกก้อนนะคะสำหรับก้อนอิฐที่จะก่อส่วนอิฐที่จะก่อขึ้น
ไปเลย
ถึงบริเวณหัวเสานะคะ ก็จะก่อขึ้นไปอีกเก้าก้อนค่ะ ก็จะก่อขึ้นในลักษณะปกติค่ะ แต่ว่าแถวด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะก่อในแนวนอนแบบนี้ค่ะ ไม่ได้ตัดหรือว่าเคาะก้อนอิฐบล็อกนะคะ ทีมงานนะคะทั้งช่างแล้วก็ผู้ช่วยผู้ตามปูนนะคะ จะเป็น ทีมงานผู้หญิงนะคะ ทั้งหมดสามคนค่ะ ที่แม่น้องซันมาเห็นนะคะ ก็จะมี ช่างผู้ชายอีกคนนึงค่ะ อายุอานามของคุณแม่ทั้งหลายนะคะ ก็จะมี คนนี้นะคะเป็นคนตามปูนค่ะ คุณแม่ก็อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ ที่เห็นนะคะทึ่งคือ
เก่งนะผสมปูน
ยังแข็งแรงดีนะคะ และคุณแม่นะคะจะไม่สวมรองเท้าค่ะ คุณแม่ก็จะบอกว่าการสวมรองเท้าจะให้ รู้สึกเกะกะนะคะ ทำให้เดินไม่ถนัดค่ะ ก็จะเป็น ช่างโบราณนะคะ ที่ไม่ชอบสวมรองเท้าขณะทำงานค่ะ การทำแบบนี้นะคะ ก็จะอันตรายค่ะ เพราะอาจจะเดินเหยียบเศษลวดเศษตะปูได้ค่ะ หิ้วปูนเดินปูนได้แข็งแรงปกติค่ะ คุณแม่ทำมาตั้งแต่ยังสาวนะคะ รองเท้าไม่สวมแบบนี้เลยค่ะ ความสูงของรั้วสองเมตร
เอาเล็บแดงนั่นน่ะ
ส่วนความสูงตั้งแต่ฟุตติ้งขึ้นไปถึงหัวเสานะคะ หรือว่าต่อหม้อขึ้นถึงหัวเสาคือสามเมตรสิบเซนค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะมีการลงเข็มนะคะ ใช้เสาเข็มนะคะที่มีความยาวสองเมตรค่ะ ส่วนขั้นตอนการลงเข็มนะคะ ทางทีมช่างนะคะ ทีมคุณแม่ก็จะใช้สามเกลอนะคะในการตอกเสาเข็มลง อ่า อันนี้เรามาไม่ทันขั้นตอนการตอกเสาเข็มค่ะ ก็จะ ทึ่งนะคะกับขั้นตอนการทำงานค่ะ อายุอานามป่านนี้แล้วยังจับสามเกลอนะคะ ตอกเสาเข็มเพื่อที่จะทำรั้วกำแพงบ้านค่ะ
เพราะปูนยังนุ่มนวล
ส่วนชั้นต่อไปนะคะ แถวต่อไปก็จะก่ออิฐ ในแนวตั้งแบบปกติทั่วไปค่ะ ก็จะวางปูน ให้เต็มนะคะ จากนั้นก็จะตั้งอิฐ อิฐแถวแรกของคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็จะใช้อิฐ ที่มีขนาดครึ่งก้อนค่ะ ก่อไปก่อนค่ะ เพื่อที่จะสลับ ตำแหน่งก้อนสั้นก้อนยาวนะคะ การก่ออิฐนะคะ ก็จะก่อเสมอกับขอบเสาด้านนอกค่ะ และเวลาการฉาบก็จะฉาบทับเสาไปทั้งหมดเลยค่ะ คานก็จะเป็นคานขนาด สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ หลังจากที่ก่อเสร็จแล้วนะคะ ช่างก็จะฉาบ ตั้งแต่คานขึ้นมาจนถึงหัวเสาค่ะ ส่วนช่องนี้นะคะก่อขึ้นมาสูงค่ะ ก็จะก่อขึ้นมาทั้งหมด
ย่างกุ้งย่างหมู
เก้าก้อนนะคะ
ย่างหมึก
ช่างที่กำลังทำนะคะ อ่า ก็จะเป็นผู้ชายค่ะ
พ่ออายุเท่าไหร่
คุณตา นะคะ
ค่ะ
ถามอายุแกก็บอกว่าอายุ สามสิบค่ะ
อ้าว
ส่วนอีก ห้าสิบ ปีฝากไว้ที่ธนาคารค่ะ ก็ขำๆนะคะสำหรับคุณตา
ก็น้องหนูอีก
คุณตายังอารมณ์ดีค่ะ สามารถที่จะขึ้นไปก่ออิฐบล็อกในที่สูงได้นะคะ
เรียกน้องอ่ะ
การทำงานก่อสร้างนะคะ ไม่จำกัดอายุจริงๆค่ะ
สามสิบกับหนึ่งวัน บางทีก็สามสิบเอ็ด
ส่วนค่าแรงนะคะ คุณตาก็ บอกว่าราคาค่าแรงสำหรับทั้งช่างและกรรมกรนะคะ
มันแก่แล้ว
ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่
ค่ะ
วันละสามร้อยห้าสิบ
โอ้ยหนูอยู่อำเภอเมือง
ถึง สี่ร้อย บาทค่ะ
หนูเป็นคนในเมือง
ทักษะการก่ออิฐของคุณตานะคะ ไม่เร็วแต่ว่าทำไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับค่าแรงการทำงานรั้วอิฐบล็อกตรงนี้นะคะ ก็เรียบเรียงเคียงถามคุณตานะคะ คุณตาก็จะบอกว่า ค่าแรงนะคะ รับเป็นช่องค่ะ ช่องละ สามพัน บาท หรือจะตกประมาณเมตรละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ สำหรับงานทำรั้วอิฐบล็อกตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นผู้ช่วยผู้ตามปูนเดินปูนนะคะ ก็จะช่วยยกอิฐบล็อกนะคะ แล้วก็ช่วยยกปูนให้ค่ะ อายุของ คุณแม่นะคะ ก็ หกสิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ ก็จะรุ่นรุ่นเดียวกันหมดนะคะสำหรับทีมช่างก่ออิฐบล็อกชุดนี้ค่ะ
ใครใครเหลือ
ไม่ใช่
เจ้าเจ้าต่อเจ้าภาพเหรอ
ไม่เป็นไร แต่ว่าหนู
การทำงานยืนบนที่สูงนะคะของคุณตาก็ค่อนข้างเสี่ยงพอสมควรนะคะ ม้าก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ ทักษะการวางปูนของคุณตานะคะ คุณตาก็จะวาง ปูนนะคะ งานละเอียดพอสมควรค่ะ แต่ว่ามาลุ้นตรง
ขุดดินก็เป็นด้วย
การเดินไปเดินมาบน ม้าตัวนี้นะคะ ก็อันตรายอยู่พอสมควรนะคะ ก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะคะสำหรับคนที่อายุมากๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดช่างวัยเก๋าค่ะ ก็จะมากด้วยประสบการณ์นะคะ แม่น้องซันนะคะ ก็ไปเจอพอดีค่ะ ก็อยากจะ นำมาให้รับชมนะคะสำหรับคน ที่สู้ชีวิตนะคะ อายุขนาดนี้ยังทำงานอยู่ค่ะ ส่วนนี้เป็นสามเกลอนะคะที่ทาง ทีมงานช่างนะคะในใช้ในการตอกเสาเข็มค่ะ ยกดูแล้วหนักมากค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะก่อขึ้นมาตามปกติค่ะ ก่อแถวละประมาณหกก้อนนะคะ
บ้านช่างไม่มีรั้วนะจ๊ะ
แล้วก็ก่อสูงเก้าก้อนค่ะ
มีรั้วไม่มีบ้าน
คลิปนี้นะคะก็จะนำเสนอชุดทีมงานวัยเก่านะคะที่ อยู่ใกล้ที่ทำงานแม่น้องซันค่ะ แม่น้องซันก็อยากจะให้เห็นขั้นตอนการทำงานของ คุณตาคุณยายค่ะ ที่ยังสู้ชีวิตอยู่ค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ชื่นชอบคุณตาคุณยายก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ทีมงานคุณตาคุณยายด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สุกรน้ำใจนะ น้อยธรรมดาเนี่ยนะ